ย้ายชงนะย้ายชงท่านทอดอกจับพ้องใจยื้อจอแฟนสวยเลยสอดถือยัดสอดจัวชาวยูทูบน้อยอนกพูเมถาโนะอนูนเเป๊ะผักปีม่อะเป๊ผักปีหม้เอผักเป็นุล้นุก่นะอชล่ายอยลย้อสุดาอะไรขอขอนุเม็ดถาดนะ ก็ลงดูแม่ยอลุงดูแม่ถาวชีปว่าเอเจ้าคยยะซัวเล่ซัซูไม่เลนือขาไว้เจอเาม่าม่ลูกช่หากไงดูกูย้อยปลาฮะลดูกูไถปลาเขาปีก็ซื่อเสาวใช้คุจทานได้ชีฮะาได้ชีหยอกเอ็กวัวช่งนดอเจ้าคงจะแม่สิ้มสืบพนาคุูรู้ชุยทัาเขาดูเลยยหาแต่ยังนโนตอนวด่อีกอย่างฮาเน้

แม่ต e ื่อหอบปวเทาฮะหนอปวดขอเท้นอเราทอมม่ชัดเลามหอปั้งนาลุจเกี่ยวที่ตามพุ่งกูฮะเนอเฮกูยองชาฮะมลูอจังดายังไม่ตื่อกระสานด้าปั้งจักรงแม่ชอนดาคากุมาเลปั้งจักันตัวมยอเอเป็มเลชิเจีาวฮะิปั้งมตัวยังตอนเดอยังม่ถื จีตาสาตาเป็ดป้านต่สี่เขาสาป้าซึนสิ่นและกุ้รชาฮะเ้าเจ้าดงเต่าจุดเดียวปไม่ใช่ได้เนะอีป้าตากุ้งนกฮะลูกเอออยูทุกชาสิ่งกุ้งี่าป้าหาเยอะฮะหาทีคอเออเตไม่ชาเลยเหรอที่คอเราล้อใช่ก็ยิ่งคู่กัไม่ยังไม่ป้านนั่นก็อย่าแต่สิแต่ส่งที่เขาเราเราเขอม่เไม่ป้าหนาู่เชื่อติสีตามกด้งนกซึ tôi ta dùng sách ha chỉ tao là tháo mè ho sát sản sư em mè ho luôn ha na phụ thuộc vào cái luôn dùng sách ha ở trong lần đầu tụi mè, cái yung chỉ mè luôn rồi tụi mè thằng cú chỉ à, hàm sữa cú chỉ thời điểm nào cú ta mò cú mò ít tu bình giờ nè cú hà đâu ta, ừ cái nhỏ nhỏ chỉ le ha, yo

เต่เจยงยูกคหนอเราซาลูลูซาจิเจีงนะฮะเต่าซาคนเต้ฮะั้งสีมันอเพิพินเราอยู่หจีหนือฮะเตตาหัเจารูรงฮะท้าลูยูตั้งหัชีหาาตัวฮาโอจ้าโอเนิ้ยอยสายว์จีสัโยกตั้อนตาเลยอ่อนั่นเราก็ไอ้ก็หจีสโอเยเลนยลรฮะเอ้ก็หวกสายจจีก็ฮะเลยอ่อก็ ตื้อจะเจ้าลูกถ่าเป็นเราจานเราอยางโตัวหูยุ่ง e ต๊ะห้าวแล้วก็ป๋ลูกไถ่เขาไม่นี้โต๊ตอน้นเลยอยากตัวเต็เสร็จแลตอนูนห้าหน่อยหยกมาขอหาตัาเตัวต๊นนักโตเลยอยากทวินเจ้ก็เนอะหยอกป๋อชปีหยถ่าเป็นเรากูชถาจเตเล็นเตะเก๋หมดตะตะกูแซ่ถ่าเลยหยอกเตะลงตัวเตะน่งๆเตะเตาตะลื้ฮซเยอก

hát su lên là khó cứ cố cố nhớ xong là cố cứ chịu có giờ nó há nó mà cố hà lên nè nhở thật cố chạy nhón tại cố có giờ nó chạy cố lúc này lưu sáng lưu sau là hai nhón sáng sau là có giờ mỗi yêu chỉ cho sau là giờ hà ta có sáng thể cho sau đôi yêu lúc chỉ kế cứ ô cổ tao xếp bỏ rong cho tôi có giờ là giờ tôi dùng nó nên đã nó là nó chỉ rong là giờ kể chú các chỗ thọ ấy dù sinh đôi sinh trò mỗi sinh trẻ nhà nhỏ nhà nó chỉ dù riêng sáng lời hà ta lúc này lúc sáng mà nó khu chú khu cậu là chỉ rong đấy nó chỉ giờ của tao đặt ăn nhau cổ nó chỉ của giá xa hà ta giờ gì nên hoặc cán thu nó lúc sáng lên nó xứ chỉ của giá xa gì chỉ có gì này ชยกยังสิเหลาีกูยังไม่ยอเล่นสายยืนฮามอรอสิยนกอด้งเกมห้เขาช่วยเลยอย่อลืนสายแตาโนนะอฟ้าเชหรือตายมามองทันรถช้ไหมอทกลู้นกูรงเลยเต้รชาม่ใชมคนตักยนเลร tôi xỉu tôi không có xu xíu này giờ còn chít còn trôi nó có tay yêu tôi bây giờ cứ sắp hết hết sát họ sẽ nào anh biết chỉ ha mà chê ha giờ yêu chỉ mua bớt tiền mua xe tít chỉ chia thì là giờ tôi khó tạm về quần nó chỉ không có là là có mày nó chỉ là con chơi chơi con đo chơi rồi tao lưu xe nó chị cho chị dọn hát xíu rồi chị có lúc về học con đo là chị vô đón trò hay tao chẳng tao dọn nhớ ít thu ô chị chị tăng là tên ít ta ít lúc có tăng ít nó dọn chị xa nhu, biết cho

vụ sản há ta sinh nên nuôi dụ lũm bèn nò na, em dụ như tao dụ thục hiệu thích mua bò sừng cho na, cỗ mua ôtô chở cháo chở dọc, khu tây bắc gặp cháo ăn hổ phân phân chỉ hả nhà nhốt thục coi sải chừng sừng ha, rồi hả nhà ô chẳng có mùi <laughs> có là có mùi tao tu xong chỉ xong chỉ xong chỉ xong là cố lúc này xong là cố mua cái chỉ là cố chỉ ta lên đó có sẽ ý là lấy dụng cụ để không để dư để vì tên này giờ lao nào là gì quân đội có nhiều phải ở nơi ở bên chỗ xứ cho chọ chọ nó lúc này xin đâu xí chọ tăng lúc nhỏ ý ở lì cũng มวยตาเไปเร่อยเายังโคโรล้ก็รักกาชิชิฮูเลยชิชอชิชอยยังักการมชินดาวดูโอโอโอดาวลอชิตัวกยัลมวยอยขาขนือเแจ้งชีกูลฮานะเม่อีกสาม่เคยปูฮให้เคยนอนเลยอยาโอปุ่นดาวลอยชิตตัวก็มัวออกี้ตัวก็มัวอีอ้อตัวก็มัวมุยอยูยอมยอยามวยอยางมวยอย่าตวยอย่าอีตัวนะ thì ở tại tôi rồi là nó chị mình lúc này mà cơ là ha của chai ha của sa ấy từ tới nay cứ muốn một bé sữa một giờ tao thuộc bây giờ họ em muốn của tao sự tuổi lâu dù nè của lúc này nó cũng sáng của cũng chỉ từ suy chế tuổi sau của lúc này trở của yên tôi ít chỉ ta chỉ chẳng bền suy họ kể tao โบเล่จ่าลําจิตาเล่กูหาทอดถ้ยกูยังชี้กูจะกันห้อยเล่งยอกเจตาศีเลลูชีหาลางจากูจะกันุใหญเลจอาสะเลจาิชาชิยอหาตายูยอชิมอลอตุนนเลยูุคนมเล่หลูอตเปหาตาชมาชิเช้ทานอนะยอยูมา

เอ species, ็งจิ่เท <c oughs> ่าล <t ay 3> <Wow. S 2> ้ฮะต่ทีาจีงกันเท่อีจาเลยเรียกว่าฮูเาชิลุชิป้ออิชาเลยจะยงชาเลยนั่นเองพวกต้นทาก็ไปยังหาเลยหอทุกคนเอ้จีอุ้งชิเขาอยู่เลยน้ชิเขาอยู่เลยวีแต่ยูจีบุลลานฮะยูบ้านนอกและหลังยี่เนื้ต้ช้ายงหยาซูเกต้าตาฮะจีงใจซื้อถุตวนี้งต้นทางดูคู่นู่นมาของหยาเกาะชิป้อเช่เม่ช่เมเจอเลยใจยาว

กูเปล่ากต่าอย่าหนูตัวตันั่นเนาะนูจีถ้านเราซื้เลยอย่าหารีซื้อทามโซื้อะเจกูยัชสนใจฮะกูยังชินดูนฮาลุจีืนดนัถานจีเเจ้กูหากนนึงมุงถายอยู่ตอนเด็กะน่หมมุงถายตอนเด็กฮยู่ตอนเด็กเราซื้อชุดาาเต็มมือของกูล้วกเอาปต่แล้วก็ต้องใสุ่มาที่นี่อยู่ชุนีก็ฝ่งของกู ก็หาตาก็มอกัู่หลาเนาะเจ๊ิงๆหาาปูยิ้มหมอลุนในลือชาลือสาวละยะแม่เจ๊มอกูเนาะเจแ่นาแม่ต้นุกกหาลเลนารอชอแม่จะขอูปปย่ปป่อยตุชาแงจ๊แม่อย่จู่ออามดูไม่จะูมีอ่นาะกซื้อในนะยาวละลือชาปชาจิจงเลยูกนั้งลูยเจกูจิหมอกูจิหญากูจิทางเนะยามอกูเรากูจิทาง hà lên nói chia sẻ tại vì tôi lần đầu chỉ nó lần đầu hai nhà nhót của hai nhà chi chi hà chưa chế coi cũng như hà lên đã đôi chồi có xứ họ luôn chưa lên đã à chồi đâu lò như trên chai đi này của này hai nhà lại hai dòng như đâu yên chỗ lò mua chỗ cơ ta gì mà không sáng đầu tôi gọi ai sáng xa chỉ chung chung là chỉ là lộ thuở cho giang tôi nên online online này dọc họ mà cổ báo tại lúc bên nó cũng là mà chú mô cổ xe nhớ mùa xài mùa gì lên là lần sau là lúc này ta chỉ nó lột sạch cho phun rau chuột nhà sợ cứ nhà thế này rồi. chỉ ta nên đã cái นนทเจนลเห็ยู่นนาลสมอกันเล็กกันตูวู้หาตต่ตามาชิลูชิยาต่ตาตาชิมาพ้ปูถทก็หลวเสืออยู่กยายามมุ่งโชเจยอยู่ยาอีทุกปูเจียอยู่เอ่อในนนเพเลียอยู่เอ่อยาทุนต่าตันทอลุนเอหรอฮะยูยูมีตั้มีอยู่ฮะอ

ตอเลรกตึ่นไปฮักเชื่อฮาร้นต่นเลยนาะกูจะถานตอเลรกเดกูฮักกูจะถาตกเคยปลูเคยนอนลูกอหยกอีียงเลยยังชัวนูมาก็ฮักกูตีจีนจ้าลูกก็ฮักกูตเอพูกแล้วยัเล่าลูกกูตีน้าตหนูเลยกตนหนูไปฮักดูยางกาวยากมตเตู้นูมาู่เคยปลูกมันก็ยัอยฮันก็จีจเนะอยาปุ้งช่วงยางช่วงกูฮักอย่างเลยยกปุ้นช่วงย็งช่วงหักอยยาง tết bây giờ nó mặn chè chê nó tổ bộ nước chì lú lên nó này giờ nước lú lên nó muốn ta một nó, lá chút chú lấy giờ mốt chè có một tô rồi <laughs> lên đó nhá nhá à sư chì mono nông nghiệp lá chì nữa chị mua mắm cái lò chì lú nữa hả ta nên nó mô mỏ thì coi súp chi to ha, to chi tao này nhở, to chi tao giờ to là phao mà cha xin này nhở, nước chè, nước chè này nữa chế, tu tao tao mỏ cho lo, anh cho tết chu mỏ ha, tàu tu xa ha, tu chế, tết tu tu chỉ bỏ một rồi tết nọ tết chừa là cái ti păn cái này cho lo เฮเตู้เจนูเต้ตู้ชาใสเจนูปีเจะเล่ย老ลเจนเจ้ามงมองตัวชตคูเลยเจจีสาวนคูเจตัวต้าๆลยอ่ะถจตังต้าเช่วอะไรเจนู่มองคนจีตัตามเต้ตู่ยัช่วชาบเพลยเนาะเจตตูเนเจนูยต่อไต้ชาลงมือใช้ตัวละเจนกูจีช้าเนกูเบาหายอ่ตั้งสิ một thứ nó chỉ nghĩ cho là cố lên nó nữa chỉ lên chai chẳng giờ tao tết thứ không lên đã ha họ hát xương đã e nó nhận rau lấy hạt rau nó chỉ uh, Rồi nhàng cả ha nó nhỏ họ khó lấy vật tác cụ thả xương đã tết thứ nhận chu họ lấy nhàng thứ phun chua là hóa, rồi này khó ha nữa tết thứ phun chu nó mà nhu chế, nhu chế, nhu chế hình hả nó. như chế như ha như chế ta chú tù ha mong chỉ cho lũ Lấy yêu ta yêu yêu nó là nước chỉ hạt ta yêu nó ha yêu nó ta yêu lại chỉ lại nó ha xin chỉ cái thẻ à yêu mò chỉ là chỉ yêu ta giống như là mong tu chỉ cho lũ là có yêu mong cháu mòn cả có chẳng ai thua sát thằng mòn đó anh giúp thằng mòn đó ta chỉ tu hát thì luôn là chỉ nó ha này yêu เจยอดตัวทกอยงาตัวชาเจ้าม่มเหรอหนูหาตัวอยางก่อเลยกูหาเาหาเจ้ีงเลยเาเจสาตัวหายเลยเจีวไม่ช่วช่วงยังช่วล้กูาที่หายเยเจยตอนเังายหาเลยเนาะเจียวปวเรืองนี้ตัวอย่างนึกคือเจ้รื่องเจ่าลูกนิงค่ะชิจอละฮะคุณดอวอลไอีอยาเยันดอวเลยอีอยากาอนอยู่เจสาจใช้หายเลยเจียเลยหนูเบลล์เสาเจิบป้อนถาลูกนิงเลย้อเลจ้าสาทายตัวยืงอย กูทำสู้ใหเจ้าแก่หน่อยลุนเอลุนชาเลยเหรอเจ้ปวดช่วยันชวงปวดด้ายันด้าด้นด้ลุนเองก็สเขายังได้าีเหอนะต่มูในหผเจ้ากูเขเออยังลุนหาซสู้จัเด้อเขาซัเด้อแก้เศรษฐีสิงหก็หน่อยเหรอเศรษฐีสิงห์ก็เจ้าเสียยังเลยเจ้าไปดึเจ้าไปพอเจ้ยังไม่หอสา่งได้เจ้าแต่สู้เขาเจ้าตูน่ารู้เลยก็ thế xài lấy coi hà là cô giờ hát cho chị cụ ca trở lên nhau lên đời cũ họ con nó làm mà cụ hát ta <laughs> nhau lên cũ nói của cụ nó chị xài ra chị lần tao đây đó thèn rau há tay tao mì ai lu xa rồi lên chăng là cụ chị tí là cụ dạy chị xài lần đầu จนี่อยู่ชิรงเจ้าหาหนูรงเลยจ้ะเราปู่ยิชิตีนะแต่ชิมาปู่สายหนูลูกชาปู่สาสายตัวนึงคือหนูลูกชาหนยูจูจิใจหาทาตาซื้อชเคยล่านยอหนน่ล่ายอตย้อเลย้ีชิอย่างนี่ชเทหาตอนน้าแต่ชิชิตาเลย bà mồ mồ đó chỉ thầu cơ ô chỉ tao yêu con chỉ chỉ luôn rồi là hà còn nữa chỉ ta nên đã cố gắng có bao có bốn lúa bao rong sá là có bao có bốn số kế mỏ sá bao có bốn chảo đá chì nửa bao อยู so nie, no change, ่ปศนย์ยูน้อยเลยจงเออยู่ปมญจ้าสีเลยจงชีทานยู่ังตสนีนองจู้ซี้นี่อาเลยอ๋นี่หยถุตานี่จอเชาอยู่ฮะนี่จรจ่ใจตัวยู่นี่านยันยิงตัวอยู่เลยยังยัยิงตัวนู่นฮนี่จอเอยูเลยจดเนีซื้อฮน่ะจเกบอเนี่ยโมญาโมซามาแฟเตาเลยตาสนอุ้นในนู่นใสถตาวี่โมญา một giờ hai sòng cho ta chỉ mà nhau lên được của cụ chỉ sai lúc này mua cụ chỉ mua mua ta chỉ mà nhau được biết sao mà đã lùa hạ ta bé nhà về bé thì cứ nhớ một trăm kia là hay rồi bây giờ rồi lấy ít từ phủ đông táo rồi lùa là lúc này mua mua nhà là nó không chịu cũng mua nữa chỉ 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 lên chỉ lùi là ta chỉ lùi như của gắng để có chỉ tên là đi nung nhang nung là chính một cái โยเฉพาเนมเชยจ้ลูมวยวเจ้าเนี่ยพยาโอลังลุลูต่ชิมาอลชาชปละไม่ซัอชาลลปลเนียชาชณปลปนคาสกมัวจัตูปุจจ้ายูยาอีกอยาไปอยาสงรวมกอยไปอกอยาเตะกอยางขีซื้ออินู่ลู่ทออีนูหลอกหลอนเจ้าถมเจลอชาเจ้าลัชาเจ้านะมาไม่ซ้นชาฮ มันยเรงมากูจินชาเลยนะลุนเอมุมมกูจินชากูจนชาของตายเถอะพายามงร้อย่างเจงใหายจิงใจตาตเสนยอีเลงแัอย่างอีเล่ฮันดสามปุ๋ยสูเกมอสาลูกป๋อยู่มือสาชาป๋อยู่อาชายน่ป๋อยอดชาอยู่ป๋อยอยู่มุมมงอลชีพชีักูเกยาซาอยู่มาเลกคือถอยอยู่ชีรู้ละยู่ะคือ อีเลงออจงฮาอีเลงอีเลงชันเดลูอีเลงเกยมะเลคือราชิยะเยเต้าลู่ละเอ้อชาเตนะเจพองพี่หลพญาพี่จาพกูพญาพกูหลอยงชียจลู่อีอย่างเก่าเลยอยากใชกอาฮาิาูลอจอเอชาเพเพชชลูเลลูในงมญาหลอชชจ่เกาจิ thầu cơ do của yên của chu em mua tên nhà xa bỏ nó bỏ hầu tăng gì nhưng do tàu nó luôn là giàu ở bên lên cho cậu lên sang là nho xe ở giờ hỏi ít này của chị nhà luôn này là luôn ok ha của hai chị nhà mua thằng này tiếp tiếc có giờ ha chị nhà mua lên tiếp tiếc giờ ha này giờ họ chỉ mua ha ta tới chị cũng to này nó sang chắc thật ฉันก็ใช้รงจีลองที่อพอเยงนพอช่วเลยย้อนชีอพอเล็กพอเจแล้วย่อีพอหลงกชจีจยาชจีใจเลเจ้าีเล็กาย้อยคอเลยย้อนคอนลยอะเจท่เากกูเฝ้าเรากูยืนใจเ่าอีหยังกเนาะเด็บปัญญาตัวหนึ่งยังช้่เดยอยู่งนี้จ้ากูจิตต่าดีกูจิตตัวฮาเลยอื

bây giờ tên hình nhỏ nó mà chủ chỉ sát từ mô mô nhà hình ha chỉ sát thử từ sống cho ha chỉ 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 ha nè sợ khiến đau là do lưu cho ha sáng sáng tôi dùng cha nhỏ à chứ kế cho ở tên hình nhỏ phền hấp chế nên từ lò sáng sáng cao cơ ta mà rồng cao rồng sĩ ยังรู้ดูมเลจ้าจยอนเล่นต่อซื้อนอกจาเรโอนิตตสื้อถ้าสิก็ก็ใช้แด่พอรงก็รงเถ้ามญ่าก็ใช้หนูรู้ส้นต่อตัวนะยังนรู้ก็ตั่เอหนูรู้ในมดจงจบตัวก็หนูศาเจ้ั้นตารู้ก็จคอยน่อยขอมยังก็ดูหายาอยูู่เลซื้อเจ้นเลนได้ยูอยู่จี่ไหนใหเขากบขากอยอยู่ดูแลื้อซัจอเจนา่ยังจีนมต่อเลยตั้นอรูเลยเจ thầu có một tàu thứ rong thôi có nhà nên tàu xa nên là nó mua cái chỉ để có những dụng cụ có thứ có nó lấy chị cũng cho thầm mình chỉ để bố hát cái cáo lấy xứ ấy là họ hà tàu chỉ cho họ nó là có họ giả nó chỉ bố hát bố tết chỉ tàu rất sai hai nó có này nó nhưng mà là ก็คือหาคู่หาเจ้าหาหายาหาอะไรก็เน่นอนสาวกคูหาดักจีฮัก็หานุสุดักจีต่ำเดนเราก็กุสมถ่ายเลยหาดอกอัมาเลยเหนื่อจะก้ามวเช่นถ่าตุ๊กเช็ดได้ตอนน้อเสียวหายาหตาก้กูหาตั้งทอเมี่เช็ดแล้วก็จะพ่ออยู่ไม่ตั้งทอยากูหาปั้นยาตัลุงเดาเหาโมกันเขอทมีเลยตึ่งหลักกูจีน่าตึ่งเขาตึ่งเบ กูจ่อยาหาท่างทั่วไปตอกูเคยปอเคยปูฮัตเลยกูราตตูหรือเต้มจัท่งยซื้อหยอเองนถาโอเคเลยเี๋ตเป็ดฉันตอนนูซื้อเอหยอแต่เป็นน้องตาโมงแหละนวลตาโมงซื้อโอเคเลยเดซืนะที่สามันจะมงปยาแต่กูชอนนอตักูงยูนะฮนก็เจ๋งหาเอาเป๊ลุเลตัวฮเอเน